ชาวราศีพฤษภฮะกับดวงดีๆครับครึ่งเดือนแรก 1-16 นะครับเดือนกันยามีเรื่องอะไรดีๆครับซึ่งมีเรื่องเด่นๆนะครับมากกว่าช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมาอันนี้ชัดเจนมากครับมีเรื่องอะไรบ้างเรื่องแรกครับคือเรื่องของการงานก่อนนะฮะดาวการงานนะครับ ใครที่แบบเดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจหรือว่า มีความทุกข์วิตกกังวลใจนะครับ จะเริ่มคลี่คลาย จะมีทางแก้ทางออกจะมีวิธีที่จะจัดการกับปัญหาได้ดีขึ้นแล้วก็ไวขึ้นนะฮะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครโอกาสสำเร็จมีสูงนะครับเป็นจังหวะที่ใครที่แบบ เดือดร้อนเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับอยู่เดียวดายนะฮะเดียวดายอาดูลมาตั้งนานนะครับโอเคนะผมว่าช่วงเนี่ยเดือนกันยายนนะครับมีคนช่วยเหลือแล้วนะฮะหรืออย่างหนึ่งครับในช่วงนี้ถ้ามีเรื่องติดขัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่าจะเป็นงานหรือโปรเจกต์ที่เราหนักใจครับไอ้เรื่องที่เราหนักใจนะฮะมันค่อยๆเริ่มคลี่คลายนะฮะมันมีทางออกของมันนะครับแล้วก็ประการสำคัญอันนี้น่าสนใจใครที่ทำงานแล้วมีไอเดียใหม่ๆนะครับช่วงนี้คุณพยายามนำเสนอหรือว่าค่อยๆเริ่มโปรเจกต์โครงการใหม่ๆได้ยิ่งดีนะครับมันมีดวงอย่างนะครับในช่วงนี้ คือถ้าสมมุติว่านำเสนอหรือพูดคุยอะไรกับใครครับคนเชื่อถือนะครับช่วงนี้ดวงดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์โคจรมีเสน่ห์เพราะว่าโคจรเป็น3แก่จุดเกิดก็รู้ว่าเป็นปทุมเกณฑ์นะฮะแล้วก็ในระยะเนี้ยมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับยังสูงอยู่นะฮะดาวเสาร์ คือดาวแห่งภาระนะฮะมันไปอยู่ที่ไหนมันเอาภาระมาให้นะครับและตอนนี้มันอยู่ตรงตำแหน่งหน้าที่การงานของเรานะครับมันก็แปลว่ามันมีโอกาสที่จะมีงานแทรกงานด่วนเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับสิ่งใดที่ทำนะครับมันมีโอกาสทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากกว่าเดิมใครที่แบบเดือดร้อนอย่างที่บอกครับว่าต้องการคนช่วยเหลือนะครับแล้วที่ผ่านมาไม่ค่อยมีใครนะฮะแต่จากนี้เริ่มจะมีใครแล้วนะฮะแล้วใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีคุณค่านะครับหรือว่าไม่ค่อย ทำอะไรไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันนะฮะในช่วงนี้ก็จะเริ่มหยิบจับอะไรก็ตามเริ่มมีคุณค่าแล้วนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าทำอะไรเริ่มเข้าตานะฮะเข้าตากรรมการแล้วนะฮะ ฉะนั้น ช่วงนี้ผมเรียกบอกว่าคุณมีไอเดียอะไรที่อยากทำก็รีบทำนะฮะโอกาสสปีดงานมีโอกาสจัดการกับเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายได้เปลี่ยนสำเร็จด้วยนะครับนี่เห็นไหมดวงมันเริ่มขยับไปนะ แล้วก็ระยะเนี้ยเรื่องของการเงินครับผมวกมาเรื่องการเงินนิดนึงครับในช่วงนี้ถ้าใครที่เดือดร้อนเรื่องเงินทองหรือว่าถ้ามีปัญหาติดขัดอะไรก็ตามนะครับมันจะมีทางแก้ทางออกมีตัวช่วยหรือมีคนช่วยเหลือนะฮะมีเงินพิเศษเข้ามาด้วยนะอันนี้น่าสนใจคือถ้าสมมติว่าเงินพิเศษคือไม่ใช่เงินเดือนนะครับ เงินเดือนนี่คือเงินทั่วไปที่เราจำเป็นต้องได้อยู่แล้วแต่ว่าเงินพิเศษคือนอกเหนือจากเงินเดือนนะฮะมีโอกาสทำ ถ้าค้าขายทำกำไรพิเศษได้ ถ้าไม่ได้ค้าขายก็มีโอกาสนะครับที่จะหารายได้ทางใดทางหนึ่งนะครับพิเศษพิเศษเข้ามานะครับหรืออย่างหนึ่งบางทีเงินคงค้างเก่าๆใครที่ เดือดร้อนนะหรือว่าใครที่มีคนติดหนี้สินเรานะครับในช่วงนี้เราก็สามารถจะทวงหนี้สินหรือว่าไปหาเงินจากส่วนนั้นนะฮะหรือว่าส่วนที่เราไม่คาดคิดเข้ามาได้เห็นไหมฮะช่องทางการเงินมันเริ่มเปิดกว้างนะฮะแต่ว่าไม่ใช่แบบโอ้โหมาเป็นก้อนมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ ดวงชะตาบางคนนี่กว่าจะได้อะไรมาสักอย่างนี่โอ้โหเลือดตาแทบกระเด็น ฉะนั้นมันก็มีเข้ามานะครับให้ได้หมุนให้ได้ใช้ให้ได้จัดการนะครับใน ปัญหาหรือว่าหนี้สินที่เราคงค้างอยู่นะครับมันก็จะมีเงินเข้ามาโปะนะครับทันเวลาเสมอนะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นนะครับชาวราศีพฤษภครับในช่วงนี้ ดาวพุธนะฮะคือดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินทองนะฮะช่วงนี้โคจรเอาจริงๆคือโดดเด่นนะผมเลยบอกว่าถ้าคุณจะหารายได้พิเศษทางใดทางหนึ่งยิ่งดีนะครับหรือหาข้อมูลในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ บางทีคุณอาจจะหาข้อมูลอะไรบางอย่างเพื่อให้คนใกล้ตัวหรือให้คนในครอบครัวของคุณนะครับได้ทำก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราต้องทำด้วยตัวคนเดียวนะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างบางคนแบบแฟนเรานะครับน้องเราลูกเรานะฮะเขาสามารถมีศักยภาพอะไรที่ หาเงินได้นะฮะแล้วเราพอจะรู้ว่า ควรทำอะไรนะฮะก็ลองปรึกษาหรือว่าลองคุยลองชี้แนะคอยชี้นำนะฮะมันก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกนะฮะนี่คือช่วงที่สมองเรา ไอเดียบรรเจิดนี่คือจุดเด่นนะครับฉะนั้นมันก็จะหาเงินได้ใน หลายทิศทางมากขึ้นนะครับหรือแม้แต่สมมติว่าคุณแบบเดือดร้อนแล้วก็ไม่ค่อยสบายแก่ใจในเรื่องเงินทองอะไรก็ในช่วงที่ผ่านมานะแต่ช่วงเนี้ยเงินก็จะมีข่าวดีๆเข้ามาทำให้เราชื่นอกชื่นใจขึ้นนะฮะต่อมาเรื่องของความรักนะครับ ระยะนี้ดาวความรักนะฮะบางทีเนาะคนราศีพฤษภดาวคู่ครองความรักคือดาวอังคารนะครับช่วงนี้ โคจรเป็นมหาจักรนะฮะมันหมายถึงมันคือความยุ่งยากวุ่นวายนะครับไม่ใช่ว่าแฟนยุ่งยากวุ่นวายกับเรานะครับเพียงแต่ว่า หน้าที่การงานของเขาหรือว่ากิจกรรมภารกิจของเขา ดูยุ่งๆทั้งวันนะครับเราจะเห็นได้ว่าช่วงหลังๆไม่ค่อยมีเวลาให้กันเราจะเห็นได้ว่าช่วงหลังๆอารมณ์เขาหงุดหงิดง่ายนะฮะจริงๆมันมาจากผลพวงที่ดาวประจำตัวของแฟนเราในโคจรเป็นมหาจักร มันไม่ใช่ไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าเขามีไอเดียอะไรที่ต้องทำเยอะหรือว่าเขามีอะไรที่ต้องคิดเยอะนะครับฉะนั้นให้กำลังใจกันเยอะๆดีกว่าถ้าเรื่องความรักนะครับเติมใจให้กันให้เต็มที่เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับช่วงที่ กำลังจะขึ้นเขานะครับถ้าเป็น เรียกว่าชีวิตคู่นะฮะเส้นทางชีวิตช่วงนี้กำลังขึ้นเขามันก็จะมีเรื่องเหนื่อยๆหน่อยนะครับแล้วก็จับมือกันแน่นๆหน่อยเพราะว่าเหมือนกำลังจะอัปเกรดตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะฮะถ้าทำได้นะครับมันก็อาจจะมีอาชีพใหม่ยกตัวอย่างหรือว่ามีรายได้พิเศษหรือว่ามีช่องทางการเงินพิเศษเราก็สามารถจะอยู่กินได้คล่องตัวมากกว่าปัจจุบันนี้อีกนะครับฉะนั้นใครที่กำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือครอบครัวใครนะฮะช่วยให้พยายามกัดฟันจับมือกันขึ้นไปดีๆนะฮะเพราะว่าบางคนกำลังเดือดร้อนก็ไม่เป็นไรครับบางที หลังจากความเดือดร้อนอาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆเข้ามาทำให้ชีวิตมันกระโดดขึ้นมาก็ได้นะครับอย่าเพิ่งมองว่ากำลังเดือดร้อนแล้วจะรวยได้ยังไงนะฮะบางทีมันจังหวะคนมันแปลกๆนะครับมันมีอะไรที่พิเศษพิเศษเข้ามาฉะนั้นให้มีกำลังใจไว้เพราะว่าคนราศีพฤษภต้องบอกนะครับว่าปีหน้านะฮะดวงเด่นเลยนะดาวพฤหัส12 ปีเขาจะโคจรมาทับครั้งหนึ่งซึ่งดาวพฤหัสคือดาวของความอุดมสมบูรณ์ ก็จะมาทับเรานะครับในช่วงปีหน้า ถึงวันนี้แหละนะครับฉะนั้นเราบอกให้ช่วงนี้ประคองก่อนถ้าใครที่จะมีเรื่องแย่ๆนะฮะโอเคนะพอเห็นภาพนะครับแต่ว่าช่วงเดือนนี้โอเคนะครับดีขึ้นนะครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับปวดหัว จุกเสียดแน่นท้องมืดยังไม่ตัวนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจนะฮะแล้วก็เรื่องปอดมีปัญหานะครับท่านยินวัยสวครับคล้ายๆกันครับระบบทางเดินหายใจมีปัญหาระวังไวรัสแล้วก็ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกข้อเข่าพวกข้ออะไรพวกนี้นะครับเอ็นกระดูกพวกนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ เรียกว่าท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับในช่วงนี้การเดินทางปลอดภัย การคุยเจรจาต่อรองเรื่องของเงินทองสำเร็จมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการไปในที่ที่เราอยากไปด้วยนะแล้วก็ได้ซื้อของที่เราอยากได้มานานด้วยระยะนี้มีเซอร์ไพรส์อาจจะเป็นเรื่องของเงินทองหรือว่ามีได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือติดต่อคนที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานนะครับฉะนั้นคนอยู่ต่างประเทศในช่วง ครึ่งเดือนแรกนี้สนุกนะครับในการใช้ชีวิตรวมถึงเรื่องของเลขมงคลนะครับมีดังนี้มีเลข0735ครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข9นะฮะสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีขาวนะครับมีสีฟ้านะฮะมีสีเหลืองมีสีแดงครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆนิดนึงนะครับคือสีเขียวนะครับวันที่ดีครับมีดังนี้มีวัน พุธนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ครับวันที่ติดขัดคือวันจันทร์นะครับ รวมถึงถ้าใครที่ ยังเรียนอยู่นะฮะการเรียนการสอนการสอบแข่งขันผมว่าช่วงนี้ดวงเริ่มเด่นแล้วนะ มีอะไรคิดที่เราต้องทำสามารถประสบความสำเร็จได้นะฮะพยายามนิดนึงโอกาสจังหวะมันเริ่มมา แต่ระวังช่วงนี้มันจะอารมณ์แบบ แปรปรวนนะฮะขึ้นขึ้นลงลงอาจจะมีคนทำให้เราพูดให้เราไม่สบายใจหรือท้อใจนะครับแต่อย่าไปซีเรียสเครียดมากผมมองว่ามันเป็นจังหวะที่ดวงมันกำลังดีขึ้นนะครับเหมือนกับกำลังจะเก่งขึ้นนะฮะฉะนั้นช่วงนี้การเรียนการสอนการสอบการแข่งขันลุยเต็มที่นะฮะแล้วก็ประการต่อมานะครับในช่วงนี้ถ้าใครที่ มีไอเดียนะครับอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับมันมีเรื่องฟลุกๆนะฮะเรียกว่าผู้ใหญ่นำโชคนำลาภให้หรือคนที่อายุมากกว่าหรือคนที่สูงอายุ จะให้โชคให้ลาภนะครับลองไปพิจารณาดูนะครับแล้วก็อย่างนึงนะครับในช่วงนี้ท่านที่อยากทำบุญนะฮะมีโอกาสทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนชรานะครับเกี่ยวข้องกับเด็กนะฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องการช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์นะครับอันนี้จำเป็นฮะแล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงศพนะฮะโรงพยาบาลโรงทานก็ได้นะครับอะไรที่เกี่ยวกับโรงหรือโรงนะฮะใช้ได้ดีเนาะแล้วก็ช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์อันนี้จำเป็นนะครับให้ชีวิตกับใครเราจะได้ชีวิตใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตในอนาคตนะครับแล้วก็เรื่องของท่านที่มีลูกหลานและสัตว์เลี้ยงครับในช่วงนี้คุณจะมีความสุขมากๆนะครับแต่ว่าเขาจะดื้อๆนิดนึงนะฮะในช่วงนี้เขาจะดื้อเงียบดื้อดังดื้อสว่างดื้อแจ้งอะไรก็ตามนะแต่ก็จะแบบแหมค่อนข้างจะ สอนยากนิดนึงนะฮะแต่ไม่มีอะไรฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีความสุขนะครับก็อาจจะทำอะไรให้คุณมีความสุขมีความสบายใจหรือถ้าคุณกังวลเรื่องอะไรก็ตามหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวแก้ปัญหาได้นะฮะถือว่าเป็นช่วงดวงครึ่งเดือนแรกที่ดีนะสำหรับคนราศี พฤษภนะครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ